สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะมาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์การปลูกทุเรียน ให้กับเพื่อนๆที่กำลังปลูกทุเรียนมือใหม่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ตลอดระยะเวลานะครับที่ผมปลูกทุเรียนมาเนี่ยนะครับ ก็เข้าปีที่3นะครับ ผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะแชร์ว่าการปลูกทุเรียนเนี่ย ผมได้ทำยังไงบ้าง ทุเรียนผมถึงผ่านมา2 ปีนะครับ2 ปีกว่าๆนะครับ อย่างแรกนะครับอย่างแรกเราต้องมาเข้าใจทุเรียนก่อนนะครับว่า ทุเรียนเนี่ยเขาต้องการยังไงนะครับ หัวใจในการปลูกทุเรียนเนี่ยมันจะมีอยู่3ข้อ3อย่าง นะครับ ที่ผมศึกษามา เอาแน่นๆนะครับ ก็คืออย่างแรกเรื่องของดินนะครับเรื่องของดิน เราต้องเข้าใจดินให้ได้นะครับเราต้องทำดินให้ได้ อย่างที่2ก็จะเป็นต้นพันธุ์นะครับในเรื่องของกิ่งพันธุ์ อย่างที่3ก็คือการให้น้ำนะครับการรักษา ดิน รักษาความชื้น ของโคกนะครับ เอาอย่างแรกก่อนนะครับเรื่องของดินนะครับ ทุเรียนเนี่ยนะครับทุเรียนเนี่ย คือระบบรากเขาอาจจะไม่อาจจะ ระบบรากอาจจะไม่เหมือนกับรากต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ รากค่อนข้างที่บอบบาง ทำอย่างไร เราจะทำให้รากทุเรียนเนี่ยเดินได้ดี เราก็มาศึกษานะครับ ปรุงดินทำดินให้โปร่ง นะครับทำดินให้โปร่งดินไม่แน่นนะครับดินไม่แน่นเกินไปเนี่ย รากทุเรียนสามารถที่จะเดินไปได้นะครับตามที่ผมทำมานะครับ อย่างที่สองก็คือ เรื่องของกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์นะครับ กิ่งต้นพันธุ์เนี่ยนะครับ ถ้าเราเลือกได้นะครับก็เลือกให้กิ่งพันธุ์เนี่ยเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์ให้มากที่สุดนะครับ อย่างที่สวนผมก็เลือกมาเลยนะครับ บางกิ่งเนี่ยก็ ความสมบูรณ์ไม่ถึง 50% ก็มีแต่มันก็โตนะครับแต่อาจจะโตช้านิดหนึ่ง มันอาจจะ ไม่เหมือนกิ่งพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์นะครับ ก็พยายามเลือกกิ่งพันธุ์ให้ได้เกินกว่า 60% นะครับเพื่อนๆกิ่งที่มีความสมบูรณ์นะครับ กิ่งเขียวๆอมน้ำตาลหน่อยนึงอย่างนี้นะครับ อย่างที่3ก็ในเรื่องของน้ำนะครับ เรื่องของน้ำ การให้น้ำนะครับ ให้ในปริมาณที่ชุ่มนะครับ ทุเรียนถ้าโคกชุ่มเนี่ยเขาอยู่ได้นะครับโคกชุ่ม ที่แต่ไม่แฉะเกินไปอย่างนี้นะครับ ไม่แห้งเกินไปอย่างนี้นะครับ ดินหมาดๆเนี่ยอยู่ได้นะครับอยู่ได้ อย่างปุ๋ยนะครับ ทีนี้ ผมจะไปไวๆนะครับเวลามันก็อาจจะ เยอะนะครับ อย่างปุ๋ยเนี่ยผมก็จะยึดปุ๋ยอยู่แค่3อย่างนะครับ อย่างที่1ที่ผมให้ความสำคัญก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ ที่สวนขาดไม่ได้เลย ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับ แต่ผมก็จะใส่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับ ถ้าใส่เยอะมันก็เปลืองนะครับเพื่อนๆเปลือง ต่อไปนะครับ ปุ๋ยเคมีที่มากระตุ้นเนี่ย ผมจะยึดอยู่แค่ ปุ๋ยตัวเดียวนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ผมใช้สูตรเสมอมาตลอดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือสูตร 15-0-0 ก็คือแคลเซียมไนเตรตเนี่ย ผมมีมาเหมือนกัน จะมาผสมกับสูตรเสมอเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ นานๆก็จะผสมให้นะครับ ใส่ให้อย่างนี้นะครับ การปลูกทุเรียนการให้ปุ๋ยนะครับ การให้ปุ๋ยเนี่ย ผมจะยึดอยู่แค่นี้นะครับ ผมจะไม่ไปเอาตัวนั้นตัวนี้มาใส่ อย่างเช่น เกี่ยวกับการปรุงดินสารปรับปรุงดิน ผมจะไม่เอ่ยนะครับว่าอะไร อย่างถ้าเราไปดูในคลิปการปลูกทุเรียนนะครับ เราไปดูหลายๆคลิปเนี่ยคลิปนั้นก็บอกว่าตัวนั้นดี คลิปนี้ก็บอกว่าตัวนี้ดี แล้วเราไปนำมาใส่บ่อยๆนะก็คืออาจจะ ใส่ไปแล้ว7วันไม่ดีขึ้น เราก็เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อย บางครั้งมันจับจุดไม่ถูกนะครับ มันจับจุดไม่ถูก เราให้พยายามยึดนะครับ ยึด อย่างผมเนี่ย ผมจะยึดอยู่แค่นี้นะครับ งามก็งาม ไม่งามก็ไม่งาม ถ้าไม่งามก็ค่อยไปเปลี่ยนนะครับ นานๆเนี่ย ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้ครับ เป็นปีอย่างเงี้ย ปลูกไปสัก เกือบปีเนี่ย ทุเรียนไม่ไปไหนมาไหนเนี่ย ก็มาศึกษาแล้วครับว่าเราใส่อะไร เราทำถูกไหมค่อยมาดู แต่ถ้าเราใส่ไปตัวเดียวเนี่ย ยึดตัวเดียวเนี่ย ทุเรียนมันไปได้นะครับ เราก็พยายามยึดตัวนั้นนะครับ ยึดตัวนั้น อย่างอื่นที่มาเสริมเนี่ยนะครับ อาหารเสริมหรือว่าธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยค่อยมาทำทีหลังได้นะครับ เรื่องของปุ๋ยนะครับสำคัญปุ๋ยกับดินนะครับ ทางดินเนี่ยสำคัญนะครับ เรื่องของดินหมักนะครับ ดินหมักดินอะไรผมก็หว่านให้นะครับ เติมให้นะครับ แต่ไม่เกินกว่าโคนต้นนะครับ ไม่สูงนะครับ ไม่สูง ถ้ามันเสมอก็ให้มันเสมอ แล้วก็มันก็ตัดสลบลงไปนะครับ ต้นนี้จะเป็นแอ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมปลูกไม่สูงนะครับ แต่ก็เป็นการยกโคกไว้อยู่นะครับ มันก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำที่จะมาแช่โคกจะแฉะอย่างนี้ไม่มีนะครับ นี่ครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ผมก็จะต่อยอดไป เข้าปีที่3เนี่ยครับ ปีที่3ปีที่4ปีที่5เนี่ยก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมปลูกมาเนี่ยผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะครับ นี่ครับดูใบนะครับใบ เนี่ย มันก็จะมีใบที่มันเล็กนะครับใบที่มันเล็กบ้างใบที่มันโตบ้าง มันเป็นเรื่องปกติของใบไม้นะครับ มัน การลำเลียงอาหารเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ละใบ มันก็มีใบโตใบเล็กนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ เนี่ย ใบหนาดีนะครับ เน้นทางดินนะครับเน้นทางดินเข้าไว้ เรื่องของที่จะมาเสริมเนี่ย ก็พยายามระวังนะครับเพื่อนๆที่ปลูกมือใหม่นะครับปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับพยายามระวังนะครับ เราไปดู คลิปหลายๆคลิปแล้วเรามาศึกษานะครับมาทบทวนดูนะครับว่า ถ้าเราจะให้เนี่ยเราจะให้ อาการทุเรียนของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ดีขึ้นนานๆค่อยมาปรับมาเปลี่ยนนะครับ ถ้าโตได้เนี่ยก็ทำไปนะครับยึดหลักของตัวเดียวนะครับยึดหลักไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับทุเรียนย่างเข้าปีที่3นะครับ นี่ ครับ มันก็จะมี หลายข้อนะครับหลายข้อหลายอย่างที่ยังไม่ พูดไปนะครับเพราะว่า เวลามันก็เยอะนะครับเพื่อนๆมันอาจจะกินเวลาคลิปจะยาวนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปตรงนี้นะครับเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับการปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ เราจะ ปลูกไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ปลูกทุเรียนมือใหม่เนี่ยครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ